คนมีไฝที่หางตาความรักไม่ดีใช่ไหม ตำแหน่งหางตาถือเป็นวังสมรสภาษาจีนเรียกว่า ฟูชีกง สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา คนที่วังสมรสอึบอิ่ม และยังดูเปล่งปลั่ง มักมีชีวิตสมรสที่มีความสุข แต่หากตำแหน่งนี้นุนมากเกินไป จะกลายเป็นคนช่างเรียกร้อง หรือไม่ก็ได้ใหม่เริ่มเก่า ในทางกลับกัน หากหางตาลึกเกินไป จะเป็นคนค่อนข้างเฉยชา ในเรื่องทางเพศ จึงไม่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับคู่ชีวิตได้นะครับ หากมีไฝที่หางตาก็ต้องดูว่าเป็นไฝมงคลหรือไฝอัปมงคลนะครับ หากไฝมีสีดำสดใสแสดงว่าคนนี้เป็นมิตรมาก ดังนั้นจึงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเป็นธรรมดา แต่หากสีของไฝขุ่นมัว ก็มีแนวโน้มว่าจะต้องพัวพันกับความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า หรือหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับ โดยปกติผู้ที่มีไฝหางตามักเป็นคนโรแมนติก และค่อนข้างโลเลในเรื่องความรัก ตามตำราโหงวเฮ้งกล่าวว่าผู้หญิงที่มีไฝที่หางตานั้น มักหลงรักผู้ชายที่เด็กกว่า แต่ผู้ชายที่มีไฝที่หางตานั้น หลังแต่งงานแล้วมีแนวโน้มจะต้องพัวพันกับความรักที่ผิดทำนองคลองธรรม แล้วหางตาของคุณล่ะ มีไฝหรือเปล่าครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณถึงวิธีการสัมภาษณ์ โดยใช้หลักโหงวเฮ้งมองหน้าเข้าถึงใจ คัดคนใช้คนคบคนให้ดีกว่าเดิมครับ